พ่อน้อยหวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อน้อยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ หูไปมาเลขเขาถือกนี่พ่อ
เออหูแล้วบ้านนี้
อืม
เป็นยังไงงวดนี่ได้ค่าประทูขึ้นบ่
เออก็ได้ขึ้นอยู่
อื
จ้ะก็
ม
เออมันก็มาหลายมันไปเล่งตัวอื่นหลายผลนะ
ค่ะอันนี้มันมันมันเขาเลข
อืม
เออเลขตัว
ความฝันเนาะฝันได้คักได้แน่เนาะ
เออเขาความ ความฝันคือตัวนี้แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขอัน เลขเก่งน่ะเขาเก็ตเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
วีเลขวิ่งเข้าเจ็ดจ้ะ
เออเลขวิ่งเขาเก็ต
ค่ะ
แต่ว่า
คุณพ่อเขียนตรงๆก็ได้
มันก็มันก็มี
ค่ะเดี๋ยวได้
มีเจ็ดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มึงเนาะค่ะเดี๋ยวนะอ่ะโซ่โซ่
โซ่โซ่โซ่เนี่ยค่ะ
อืม
นี่นี่เด้อนี่เลขอะ
ค่ะอันนี้คือของคุณ
อืม
เดี๋ยวพ่อจับตรงๆเนี่ยค่ะเออนี่ละ
อืม
เอาเนาะ
โอเค โอเคค่ะ
อืม
อืม
เอาลงเนาะ
งวดนี้ได้ตองวดเล่นบ่ค่ะ
เออ ว่าเพิ่นเลขเก่งนี่วัดออกปั๊บรู้เลย
อ๋
อ๋อ
รู้เลย
อขอแต่ว่ามีรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวมาเท่านั้น
เออเออรู้รู้เลขว่าเลขรางวัลที่หนึ่งตัวใดมันสิหูเลย
ค่ะ
ค่ะ
สอง
เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้อยู่เด้อค่ะข้างใต้อืม
หนึ่ง สามห้าศูนย์เก้าศูนย์สองแปดหนึ่งสามสี่
อันนี้เบอร์โทรนะค่ะ
เก้า
เบอร์โทรพ่อน้อย
อืม ค่ะนี่เบอร์โทรพ่อน้อยเด้อค่ะ FC
ค่ะ FC โทรมาถามได้เด้อค่ะ
สอบถามได้เด้อค่ะสำหรับผู้ที่
โทรเอาหยังมาทาง เออโอเคเห็นอยู่ค่ะ
อืม
โอเคจ้ะ
ของคือเป็นมั่วๆเถาของเจ้า
เป็นคือกันค่ะ มันย้อน
ว่า
อืม
ค่ะ
ชัดปะ
ค่ะชัดแล้วค่ะ
ชัดแล้ว โอเค
แล้วตัวไปเขาก็มาเบิ่งอ่าเลขวิ่ง
นั่นเลย นั่นเลย
เลขวิ่งนี่สิปล่อยต่องวดเลยบ่ค่ะพ่อ
ต้องวันได้ต้องวันได้
ปล่อยต่องวดได้เลยเนาะ
อันนี้เด้อค่ะ
เออ
เอ่อ
ค่ะ
งวดที่แล้ว อันนี้เบอร์โทรพ่อหน่อยเนาะค่ะเนาะค่ะ สามารถโทรสอบถามได้เนาะพ่อหน่อยเนาะส่วนตัวเนาะ
เออ เออสอบถามได้
ค่ะ ส่วนตัวเลย
ค่ะ
เออส่วนตัวได้
ค่ะ
ค่ะ เอากระดาษเอาอันกระดาษนี้พ่อนี่ค่ะ
อืม
เขียนเลยอันนี้ก็จะเบิ่งเบิ่ง
อันนี้เก่งเก่งในเมืองอยู่บ่
เก่งค่ะ
เก่งเลยค่ะ
เก่งเลยบ่
ก็คือเอาต้องงวดเลยค่ะ
ค่ะเอาต่องวดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวจะมาตามโค้งกันกลางโค้งแล้วก็โค้งสุดท้ายให้
เออเออ
FC คือเก่าอ่ะล่ะค่ะก็มาเมืองเนาะค่ะ ว่าพ่อเพิ่นจะเฮ็ด
เห็นแบบไหน
ออก จ้า
เห็นบ่
ค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เอาคักๆเลยเด้อค่ะพ่อเอาคักๆเค็งๆเลยเฮาเสียงรถก็หลายเนาะฝนก็กำลังสิมาแล้วพุ่น
ค่ะฝนก็สิตกจ้ะนี่ FC
ค่ะฟ้า
โอ้
การ FC บ่ทันเหตุการณ์ก็ฟ้าวมาเลยค่ะ
หลายๆคนก็คงจะปังอยู่ได้เนาะคงสิได้กับพ่อน้อยอยู่เนาะค่ะ
ค่ะ จะได้อยู่ F FC เนาะ
อืม
ตัวไหนก็มันออกเหมือนกัน
คนหนึงมันออกอ่า
แปดเนาะ
แปด
แปดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดจ้ะ
อืม แปดศูนย์เจ็ด บ้านพ่อน้อยเพิ่นก็จะใกล้ถนนจักหน่อยเนาะค่ะ ก็จะมีเสียงรถเสียงล่าแล่นแน่เนาะค่ะก็เฮากับมามึงตัวเลขว่าพ่อน้อยให้ต่องวดตัวใดเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า FC ก็สามารถแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ มันจังบ่ลืม แต่ว่าทางช่องก็สิพยายามมาสอบถามต่องวดเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
อืม
มาว่าว่าจะเป็นกลางงวด หรือว่าโค้งสุดท้ายก็จะได้มาตามให้พ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
FC คือเก่า อันนี้เขาเอิ้นสูตรหยังนี่ค่ะพ่อ
คน
สูตรหลักสิบ
ฮะ
สูตรหลักสิบ
สูตรหลักสิบเนาะ
<coughs> มันก็มีผาดธรรมดาเนาะ
อืม
ครับผม
คือยิ่งตัวหนึงนี่
แต่ว่างวดที่แล้วก็ให้รักมากอะเจ็ดบ่
เออก็ที่แล้วก็คือได้อยู่
ฮะงวดงวดงวดนึงนี่ให้
แม่นบ่ ให้เออ
เข่าค่ะ เลขเลขเลขลักค่ะเข่าแล้วก็จับคู่
อ่า
งวดที่แล้วนี่คือให้เจ็ดกับสี่เนาะ
กับเข่าค่ะ ค่ะ
เจ็ดกับสี่เข้าที่เจ็ดเนาะค่ะ
เจ็ดกับสี่ มันก็เข้าสี่เออมันเข้าเจ็ดเนาะ
เข้าเจ็ด
ค่ะเขาเจ๊เดี๋ยวหนู
เออ
ค่ะเข้าเจ็ด
ให้เบิ่ง
ก็ยัง
โอ้ล่ม
โทรมาแล้วมา
ก็ยังได้ตัวก็ยังดีเนาะ
กับแห้ง อืม
ค่ะ
เออได้ตัวยังดี
เอาล่มกับมาแล้วเด้ค่ะ
ค่ะฝนใหญ่มาแล้วค่ะ โอ้ย อย่าเพิ่งตกแล้วปูเอ้ยก็ฟาดนั่นมันไม่มาหรอก
ขนาดตดวังตดวังเว้นเนี่ยก็อุ้ยนาคเล่นน้ำเนาะค่ะ
ค่ะมือนี่นะ
เออแม่ครู่ว่าขันว่าถือเลขนี่เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ
โอ้ยล่มเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ
เอาเขียนเลยพ่อเขียนเลย
เป็นน้ำ
น่ะ
มือนี่เป็นน้ำมา แม่คู่มาน้ำค่ะ ล่มมาน้ำเลยค่ะ
นาคก็อยากเล่นน้ำจักหน่อย
ค่ะนางอยากเล่นน้ำแล้ว
นาคก็อยากเล่นน้ำ
เพราะว่าแตกสามโตเลย
เออแตกสามตัวอยู่
บ่ว่าจะเป็นสามโตหรือว่าสองโตอ่า ปูดำก็เคยบอกว่าถ้าขึ้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืมโอ้ยได้ยินบ่เนาะค่ะ FC ค่ะฝนอันล่มแห้งไหมค่ะ
ลมก็แห้งๆเด้ค่ะ แต่จังใดก็สีมาตามต้อง FC จะบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องเนาะค่ะ จะมากลางโค้งเนาะค่ะ แล้วก็ท้ายสุดอีกเนาะค่ะ
ค่ะ
อืมโค้งสุดท้ายก็สิมาอีก อันนี้ก็คือตามตองวดเนาะค่ะ
อันนี้คือคำคือเฮ็ดแล้วเสร็จแล้วมันบ่เนี่ยค่ะ
แล้ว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 
อันนี้เป็นหลักสิบเนาะค่ะ
โอเค ขอโชว์เลยค่ะเดี๋ยวพอยกเดี๋ยวหนูจำมาให้ก็ได้
เซียนน้อยหลักสิบเนาะค่ะเซียนน้อยหลักสิบเพิ่นเด่นอยู่ที่
ไอพอย้ำมาทางอีกนะโอ้
แปดกับห้าเนาะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
วันนี้ วันมื้อนี้ให้รักซิปไปก่อนเนาะค่ะ
เออ
แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ แปดกับห้าเด่นเนาะค่ะ ตัวเด่นของเพิ่นแปดกับห้าเด้อหลักสิบเด้อค่ะเซียนน้อยหลักสิบเนาะค่ะก็สามารถแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ คือเอ่อคุณพ่อเซียนน้อยเพิ่นให้มาแปด
แปดกับห้า
ห้าเพิ่นว่าเดี๋ยวให้อันพ่ออันตั้งตัวได้ก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้พ่อเรากำลังดีใจอยู่ถึกศูนย์เจ็ด
ค่ะถือจ้าศูนย์เจ็ดเขาตรงๆค่ะ
ตรงๆเนาะค่ะศูนย์เจ็ดของเพิ่นเขาตรงๆ อันพวกโอ้ยก็มาไว้โพดเพิ่นพ่อว่า <laughs> ค่ะกะ นี่เนาะค่ะ เลขของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสิจับคู่ให้มื้อใดก็พ่อ
อันนั้นอีกประมาณ
สองสามมื้อเนาะพ่อเนาะจ้ะสองสามมื้อพ่อเพิ่นสิจับคู่ให้เด้อ
เออประมาณประมาณ
FC ค่ะ ผู้ใดมีหลักหน่วยสามารถเอามาใส่หลักสิบก็คุณพ่อได้เด้อค่ะ แต่ว่าโตโตเด่นของเพิ่นนี่บ่มีพลาดเด้อค่ะงวดที่แล้วให้เจ็ดร่องสี่เนาะค่ะ เขา
ค่ะ
เขาโตเด่นเพิ่นเลยเนาะค่ะคือเจ็ด
แล้วก็มาเขาเด็กความฝันพร้อมเนาะค่ะ
ลาเพิ่นมาฝันอีกเนาะค่ะ ได้ศูนย์เจ็ดตัวเดียวเพิ่นว่าจังสี่เนาะค่ะกะ FC ที่เคยติดตามทางช่องเนาะค่ะ หรือว่าทางทีมงาน
ได้เห็น
เอ่อก็สิเห็นอยู่ว่าคุณพ่อฝันว่าจังใดล่ะก็ให้ตัวใดเนาะค่ะ
ค่ะ
เฮาก็จะมี DNA ของเพิ่นอยู่แล้วก็คือศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
อ่าหนึ่งสามศูนย์กับศูนย์เจ็ดนะคะความฝัน
ค่ะหนึ่งสามศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะก็
ศูนย์เจ็ดตรงๆเลยค่ะ
ก็ได้ตรงๆเนาะค่ะงวดนี้ เด่นของเพิ่นแปดเนาะค่ะ รองห้าเนาะค่ะแปดนี่คือเป็นตัวเด่นเนาะพ่อเนาะค่ะเซียนน้อยหลักสิบเด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ หืม
เดี๋ยวสิจับคู่ให้เนาะค่ะ จับคู่ให้อีกจักสองสามมือพ่อว่า
ต้องซ้ำมือค่ะ
อันเอาตัวเด่นไปก่อน
ค่ะ เอาฝนก็สิตกเลยบาทนี่
ให้พ่อ พ่อ พ่อว่าท่านได้เศร้าดีใจเด้อค่ะ FC เอ้ย
ค่ะพ่อดีใจยังยังยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ
อืม อันแม่ครู่กับตื่นเต้นคือกัน
เด่นแปดนะคะ
เต้นแปด
รองห้า
อ่า ค่ะ
โอ้ มา
เดี๋ยวจังใดทางอันทางช่องก็สิเขียนให้ให้ชัดเจนอีกรอบหนึงเนาะค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อก็เขียนให้ละ
อันนี้ก็สิเป็น
มือลายมือของคุณพ่อเองเลย
โอเคเอ่อลายอันนี้ลายมือของคุณพ่อเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็แคปหน้าจอไว้ก่อนเด้อค่ะ อันนี้
ค่ะ
ของคุณพ่อเซียนน้อยหลักสิบ
หลักสิบค่ะ
จ้าเซียนน้อยหลักสิบเด่นอยู่ที่แปดล่องหาเด้อค่ะ อีกสามมือคุณพ่อเพิ่นว่าสิจับคู่ให้ใจเย็นๆสำหรับ FC ที่ติดตามคุณพ่อเอ่อเซียนน้อยเนาะค่ะเซียนน้อยหลักสิบนะคะก็อีกสามมือ
เดี๋ยวแอดก็จะมาตามให้ ค่ะพ่อพ่อเซียนน้อยหลักสิบ ค่ะเอา
ใจเย็นๆเพิ่นว่าใส่ใส่เงินอันที่ถูกไปก่อนเพิ่นว่า
เอา
<laughs> เสีย คุณพ่อว่าเนาะค่ะเอ่อคุณพ่อเพิ่นก็มีเบอร์โทรให้เรียบร้อยเนาะค่ะค่ะเออ
ค่ะตามเดี๋ยวเอ่อขึ้นตามที่คุณพ่อเขียนมาให้เลยเนาะค่ะ
ค่ะ
ฝนก็สิตกแล้วค่ะ
กับผู้ใดอยากสอบถามเอ่อคุณพ่อเนาะค่ะก็สามารถโทรมาสอบถามส่วนตัวกับคุณพ่อได้เลยเด้อค่ะค่ะ
ค่ะ ถ้าอยากให้ค่ามึกค่าปากกาเนาะค่ะคุณแม่
แม่นค่ะ ถ้าเอ่ออยากมีน้ำใจให้
ค่ะ
ค่าสมมติค่าปากกาคุณพ่อให้เนาะค่ะ มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้เนาะค่ะ
ค่ะก็โทรมาติดต่อเบอร์นี่ที่คุณพ่อขึ้นไว้ให้เลยเนาะค่ะอ่ะพ่อซื้อเบอร์อีกเทียนึงค่ะ
เออ
นี่
นี่โทรสอบถามนะพ่อเนาะ
ค่ะโทรสอบถามเลยก็ติดอยู่ที่
ค่ะ พ่อ
ศูนย์เก้าศูนย์
โอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมันมันมันพ่อเอาเอาเอาอีกเนี่ยมันมาถึงอันนี้
เออ
จ้ะศูนย์เก้าศูนย์สองแปดหนึ่งสามสี่ศูนย์เก้าเด้อค่ะอันนี้ก็ก็คือเป็นเบอร์โทรของพ่อน้อยหลักสิบเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ สามารถแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสำหรับเบอร์โทรของคุณพ่อค่ะ
ค่ะโทรมาติดตามได้เลยเออโทรมาสอบถาม
ค่ะลมแห้งๆค่ะ
ต้องลงค่ะ
เอาลมขัดฝนกับจิตก เอาก็รบกวนนั่นคุณพ่อแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ
เอา คนติกาสีห้ามค่ะค่ะขอบคุณขอบคุณพอหลายๆค่ะ
ค่ะฝนกับจิตกค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ ตัวนี้นี่
อ้าว
จ้ะ